วันนี้เรามาที่คลองแหบุฟเฟ่กระทะร้อนนี้ก็คือจุดจำหน่ายตั๋วนะคะ เราซื้อตั๋วใน 299 บาท ได้ตั๋วมาแล้วเราจะได้แก้ว 1 ใบและตะเกียบ 1 คู่นะคะ อันนี้ใบผ่านประตู เราก็เอาใบผ่านนี้ประตูมาเลย ดูสิบุฟเฟ่ทะเลกุ้งแม่น้ำตัวโตๆหอยหลากหลายชนิดกันเลยทีเดียวจะบอกว่าของสดมากอร่อยมาก และนั่นก็คือหัวปลากระพงด้วยนะคะ มีเยอะแยะมากมาย และนี่ก็จะเป็นโซนผักลูกชิ้นเอ่ยอะไรเอ่ยจะบอกว่ามันเด็ดมากๆ ใครที่เป็นสายเนื้อเนื้อก็มีนะคะ เนื้อหมักงาหมักนู่หมักนี่โอ้โหเลือกไม่หวั่นไม่ไหวกันเลยทีเดียว และนี่ในส่วนของน้ำนะคะ ก็จะมีทั้งน้ำแฟนตงแฟนต้า น้ำอะไรเยอะแยะมากมายเลย แล้วก็นี่ปลากระพงค่ะ เราก็ไปเลือกนะคะ ให้เขามาเผาเป็นปลาเผานะคะ แล้วก็มาเลือกไว้นะคะ แล้วก็ในโซนนี้เป็นโซนอาหารจานเดียว โอ้โห จะบอกว่าของจริงเนี่ยของเขาสะอาดมากเลยนะ แต่ว่าด้วยความที่แบบคนเยอะมากทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินะ จะบอกว่าเมนูนี้นี่เลยกุ้งถังอร่อย ซูชิก็มี นี่โซนสลัดผักเป็นยังไงล่ะ น่ากินมากดูผลไม้สิมีหลากหลาย แล้วจะบอกว่าน้ำจิ้มเนี่ยแซ่บมาก ดูในส่วนของขนมหวานไม่ใช่มาแค่หม้อเดียวนะจ๊ะ มาเป็น10 10หม้อเลย โอ้โห ใครชอบรสแบบไหนปรุงเอาเลยจ้า แล้วก็มีส้มตำให้เป็นกิจกรรมที่ตำกันกินกันเองได้ด้วยนะคะ มีข้าวเกรียบด้วย อ่ะ อันนี้เราไปเลือกมาแล้ว เราก็เอากุ้งเนี่ยมาย่าง เอาปลาเนี่ยปลาที่เราให้เขาเผานะย่างมันเสร็จแล้วนะคะ นี่ ลองดูสิกินไปสักพักนี่ หลักฐานจ้า หลักฐาน จะบอกไว้นะคะว่ามากันแค่2คนเองนะ นี่ในส่วนของนี่คุณสาวเองจ้ะนี่ก็คือหลักฐานที่แบบนี่แค่ส่วนหนึ่งนะคะ คุณผู้ชมแค่ส่วนหนึ่งนะ ปลาเผาเนี่ยจะบอกว่า2ตัวนะคะ ไอตัวนั้นอะหมดไปเป็นตัวที่2นะจ๊ะดูสิโอ้โห นี่แค่ขนาดว่าพนักงานเนี่ยเอาไปแล้วนะ หัวกุ้งยังมีเลย หัวกุ้งนี้จะบอกว่าอร่อยมากสดมากแล้วก็มันมากๆ จะบอกไว้นะว่าที่นี่ค่ะเขาจะไม่จำกัดเวลา
ร้านเปิดตั้งแต่บ่าย2จนถึง4ทุ่มครับผม เริ่มกินตั้งแต่บ่าย2ก็ได้ แล้วกลับ4ทุ่มก็ยังได้เลย ถ้าเรากินได้นะ
และนี่สุดท้ายกินข้าวไม่กินหวานสันดานจุดจุดจุดทิ้งท้ายด้วยไอศครีมนะคะ มีคนหลับแล้วหนึ่งจ้า ลองดูนะคะบนโต๊ะนี้เพื่อนๆคิดว่าเหมือนกินกันกี่คนคะ
บ้าง
มีคนหลับหนึ่งอัตรา